ชอบจัดโดนัทลงกล่องมากที่สุด
<laughs>
มันสนุกที่สุดทำร้านของเราให้เราแบบเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แบบตอนนี้คือเราเก่งในเรื่องของโดนัทอะไรเงี้ยครับผมเราตั้งใจจะให้กล่องอะครับเป็นกล่องที่แบบเหมือนผู้รับ
อืมอืมอืม
ก็ดีใจที่ได้รับ และผู้ให้ก็ happy แบบเหมือนรู้สึก proud ที่ได้ให้ด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
อืมอืมอืม สวัสดีค่ะ ทักทายคนฟัง New Year New You My First Time ทุกคนนะคะ ก็ต้นปีแล้วเนาะ ผ่านเดือนมกราคมกันมาได้สักหลายวันแล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้มีสถานการณ์อะไรหรือข่าวดีอะไรขนาดนั้น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นตัวแทนทีม The Standard Podcast ค่ะ มั่นใจว่าเดี๋ยวสถานการณ์อะไรที่มันเครียดๆตึงเครียดตอนนี้จะได้ผ่านไปไวๆนะคะ สำหรับ episode นี้ค่ะ จูนก็จะมาพูดถึงเรื่องที่จูนคิดว่าเป็น New Year Resolution ที่น่าจะเป็นความฝันของหลายๆคน จริงๆก็รวมทั้งตัวจูนเองด้วยนะ นั่นคือการที่จะมีคาเฟ่เป็นของตัวเอง แล้วก็เปิดร้านขนมออนไลน์ของตัวเองค่ะ เพราะจูนเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เราก็ชอบไปแบบ cafe hopping ใช่ป่ะ ก็จะไปร้านกาแฟร้านขนมสวยๆ เดี๋ยวนี้ก็แต่งสวยมากขนมก็อร่อยมากอะไรเงี้ย ไม่แปลกที่ทุกวันนี้หลายๆคนก็อาจจะอยากเริ่มธุรกิจนี้ของตัวเองกันบ้างนะคะ แต่พอมันมีไอ้ social distancing พอมันมีแบบช่วงล็อกดาวน์อะไรเงี้ยก็อาจจะยากนิดนึง บางคนก็พับโปรเจกต์นี้ไปก่อน แล้วก็เฮ้ยงั้นขายขนมออนไลน์แทนไหมหรืออะไรแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละค่ะสำหรับ Podcast New Year New You My First Time Episode นี้เราจะมาพูดถึงการเปิดคาเฟ่ครั้งแรก แล้วก็การเปิดร้านขายขนมออนไลน์ครั้งแรกค่ะ จูนไม่ได้มาคนเดียวด้วย วันนี้จูนก็มีบุคคลที่เรียกว่าเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะ <laughs> มากกว่าจูน นั่นก็คือพี่โอ๊ตแล้วก็พี่โอ๊ตสึค่ะ เจ้าของร้าน Drop by Dough และเจ้าของเพจ OATS x Somewhere ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
เกรงไหมคะ
เกร็งมาก <laughs>
นิดหนึ่ง <chuckles>
<laughs> มาอ่าน Podcast เหมือนจะยากกว่าการเปิดธุรกิจคาเฟ่อะไรอย่างงี้หรือเปล่า ทักทายก่อนให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนจะได้แบบชิลกันขึ้นนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ โอ๊ตครับ
ค่ะ
โอ๊ตสึครับผม
อืมซึ่งก่อนหน้าที่พี่ๆมาเปิด Drop by Dough จริงๆก็คือมีเพจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้ว
ที่ชื่อว่า OATS x Somewhere
ใช่แล้วครับผม แล้วก็ก่อนหน้านั้นทำงานประจำมาด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้คืออยู่แบบเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างงี้เลยป่ะคะแล้วก็เปิดเพจควบคู่ไปด้วย
ใช่ครับ คู่กันไปเลย
แสดงว่าตอนนี้ยังทำงานประจำอยู่ไหม
ไม่ทำแล้วครับ
จริงว่าเป็นตอนนั้นถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่ไหม
อืมใช่ครับ
ก็ถือว่ามากเหมือนกัน แต่ว่าในวันนั้นน่ะเราแค่คิดว่าถ้าเราจะมาทำอะครับ เราก็อยากจะโฟกัสแบบเต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยตัดสินใจแบบ เลิกทำไป
เออ ๆ ๆเข้าใจที่ถามคือ
เลิกทำงานประจำ
ล หนูอะจะรู้สึกว่า เรียกแทนตัวเองว่าหนู หนูจะรู้สึกว่ามีคนหลาย ๆ คนยิ่งเพื่อนรอบตัวที่เขาจบมาแล้วเขาจะเลือกทำงานประจำใช่เปล่า เพราะ อะ stable กว่า หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วย trend ยุคนี้เราก็อยากแบบมีธุรกิจเป็นของตัวเองอะ แต่ก็จะมีคนที่ยังลังเลอยู่เนาะว่า เฮ้ย เราจะออกมา
อืม
เปิดธุรกิจ เปิดร้านคาเฟขายขนม อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นแบบอย่างของคนที่เป้าหมายชัดเจน แล้วก็ทำสำเร็จนะคะ เลยเกิดมาเป็นร้าน Drop by Dough ทุกวันนี้ งั้นถามก่อนเลยว่าจากความชอบที่เราไป cafe hopping แล้วก็ไปรีวิวในเพจตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ มันค่อยๆกลายมาเป็นธุรกิจของตัวเองได้ไง <laughs> แย่งกันตอบไหม
ก็คือมันเริ่มต้นมาจากการที่เราทำเพจอะครับ พอทำเพจอะมันก็ทำให้เรามีโอกาสในการเดินทางไปตามที่ต่าง ๆ
อืม
ไปต่างประเทศเลยครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ไปไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือว่าร้านอาหาร อะไรเงี้ยครับ
อืม
เราจะรู้สึกว่าแบบ ก่อน เอาอย่างงี้ดีกว่า คือตอนไปเราก็จะเลือกแล้วว่าเป็นแบบ design hotel หรือว่าร้านอาหารที่
เออเราต้องทำการบ้านก่อนเออ
base ดิไซน์นิดหนึ่ง แบบสไตล์ที่เราชอบ
ๆ ๆ
แล้วพอไปถึงอะครับ เราก็จะชื่นชมกับสิ่งที่เราเจอ แล้วเราก็จะรู้สึกว่า แต่ว่าถ้าเป็นแบบเราอะ เราจะอยากปรับอะไร คือไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะครับแต่ว่าเราจะหยิบเอาอะไรของเขามาใช้ให้เป็นตัวเราเลยครับ
อืม อาๆ
พอเดินทางเยอะ ๆ อะ เราก็เหมือนกับค้นหาตัวเองแล้วรู้ว่าสไตล์ของตัวเองเป็นแบบไหนไปโดยปริยาย
อืม ๆ
ประมาณเนี้ยเนาะ
อืม
แล้วก็พอได้โอกาส อะไรเงี้ยครับ ก็เลยทำคาเฟดีกว่า
อืม เข้าใจค่ะ
ครับ
<laughs> พี่โอ๊ตซึบอ
<laughs>
คุยบ้างสิ
กว่าตอบได้แค่ครับอย่างเดียว
ไม่เขาเขา เขาเล่ามาหมดแล้ว คือจริง ๆ แล้วเราอาจจะไม่ได้เป็น Cafe Hopper ตอน ตอนแรกอะนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราทำเพจอะ
อืม
เหมือนเราได้ท่องเที่ยวธรรมชาติ ท่องเที่ยวเหมือนแบบต่างประเทศในประเทศ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะเหมือนพอไปหลากหลายสถานที่มากขึ้น เราก็จะเหมือนแบบว่า สโกป ตัวเองมากขึ้นว่าแบบจากตอนแรกเราอาจจะไปเที่ยวหลากหลายมากเลยแต่ว่าพอเราเที่ยวหลัง
อือฮึ
ๆ แล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มเหมือนแบบ โอเค เราจะ ส ไปประเทศนี้ เราอยากไปร้านอาหารแบบนี้นะ ไปกินอันนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนมันจะ
อืม
สโกป ในสิ่งที่เราชอบ
รู้ความชอบชัดขึ้น
แล้วก็ ใช่
อืม อยากรู้ว่าสองคนนี้ใครเป็นคนทำการบ้านคะว่าแบบไปทริปนี้ฉันต้องไปร้านนี้ ร้านนี้ ร้านนี้
หลัก ๆ จะเป็นโอซึ
จริงเหรอ?
ใช่
ใช่
คือเหมือน อ โอ๊ต เสื่อครับ ก็จะเหมือนเลือกสถานที่ใหญ่ ๆ อย่างเช่นว่า โอเค อยากไป museum นี้ไป
อืม
ธรรมชาติอันนี้นะครับ ไปโรงแรมอันนี้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ค่อยเอามาลงวัน ลงวัน ลงวัน แต่ถ้าสมมุติว่าโอ๊ตเขามีอะไรเพิ่มขึ้นมา
อืม
อือก็จะส่งไปเติม
อย่างเงี้ย ใช่
อ๋อ อุ๊ย อยาก ครั้งหน้าถ้าจะไปเที่ยวเดี๋ยวจะทักไปด้วย <laughs> เผื่อจะขโมยแบบ
ได้ครับ
ใช่ครับผม
แผนการท่องเที่ยว แล้วพอได้เริ่มเปิดธุรกิจของตัวเองแล้วอะค่ะ มันเหมือนหรือต่างจากที่คิดไว้ไหม?
ก็มันก็ทั้งคู่ครับ คือว่ามันก็มีส่วนที่เราเตรียมตัวไว้แล้วก็ส่วนที่เราไปเจอข้างหน้าเหมือนกัน
อืม
ไรเงี้ยครับ ส่วนที่เราเตรียมตัวไว้มันก็จะเป็นแบบ
อืม
คือก่อนทำเราก็วางแผนอยู่แล้วแหละว่า เราจะอยากให้เป็นสไตล์ไหนเวลาทำอะครับ
อืม
มันจะมีความรู้สึกในใจของเราที่แบบเรารู้สึกแบบนี้ แล้วเราพยายามถ่ายทอดออกมา ยกตัวอย่างเช่น ความรู้สึกของการทานโดนัตแต่ละรสชาติที่เราเลือกมาไรเงี้ยครับ
อืม
หรือว่าบรรยากาศในการตกแต่งร้าน ไรเงี้ย แล้วก็พอ พอเปิดร้านแล้วอะครับ แล้วเราเห็น feedback จากลูกค้าที่เขาโพสต์ Social Media แล้วเขาพูดถึงความรู้สึกเดียวกับเราอะ
อือๆ
เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ดีใจจังเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออๆ ๆเหมือนเราส่งต่อไปถึงเขา
อืม
แล้วเขาเก็ตสิ่งที่เราทำอืม
ใช่ ใช่ครับ แล้วก
ใช่ หรือว่าแม้
็
แม้แต่แบบเหมือนบางอย่างที่เราอาจจะวางไว้ในร้าน อะไรเงี้ยครับ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เขารู้สึก แต่ว่าเราอาจจะแค่รู้สึกเองไปคนเดียว อะไรเงี้ย แต่ว่าพอเขาเหมือนแบบเดินเข้ามาแล้วแบบบอกว่า
อืม
"เฮ้ย แสงตรงนี้สวยดีเนาะ" แล้วแบบมันสะท้อนตัวอักษรขึ้นไปบนผนัง ไปบนพื้น
อาๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ๆ
แล้วเขาแบบเหมือนแบบจัดวางไว้เลย อะไรเงี้ย เราก็แบบแอบ แอบยิ้มว่าแบบ เออ จริง ๆ แล้วอะจัดไว้ <chuckles>
โอ้ เออๆ
จริงๆจัดไว้
ๆดีอะ
ใช่ครับ
คือมันเหมือนเป็น detail
ใช
ใช่ครับ
เล็ก ๆอะไรอย่างงี้
่
แต่ว่าในส่วนที่ไม่ได้ แพลน ไว้มันก็มีเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้เตรียมตัวไว้ อะไรเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของแบบการจัดการพนักงาน
อื
คน ลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
มๆ
มันจะเป็นแบบปลีกย่อยที่เราต้องเจอแบบจุบจิบ อะไรเงี้ยครับ
อืมๆในการทำธุรกิจเนาะซึ่งแบบจูนว่าพวกนี้คือถึงเราเรียน
ใช่ครับ
Business School มา แต่แบบถ้าไม่ได้ลงสนามจริง มันก็จะมี อะ ปัญหาอะไรพวกนี้งอก
ใช่ครับ
จริงมาก
ขึ้นมาเนาะ ถามย้อนไปนิดหนึ่ง เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามว่า ทำไมถึงเลือกเป็นร้านโดนัตอะคะ ถ้าเราไปคาเฟบ่อย ไปเที่ยวมาเยอะ อะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเห็น type ของคาเฟมาหลายแบบมาก แต่ว่าทำไมต้องเป็นโดนัต
คือเหมือนด้วยที่เราไปเที่ยวมาหลาย ๆ ประเทศอะครับ แล้วเราอะแอบไปเจอร้านโดนัตที่ เอ่อ เหมือนเดนมาร์ก หรือว่าที่
อืม
เอ่อ นอร์เวย์ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็รวมถึงเกาหลี ญี่ปุ่น ใน ในหลากหลายประเทศ
Melbourne
เมลเบิร์นด้วย
อืม
เราก็ไปเจอเหมือนแบบร้านที่มันเป็นเหมือนคาเฟโดนัตที่ขายโดนัตเป็นหลัก แล้วก็มีกาแฟมาเสริม
อืม
อะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราก็รู้สึกว่า จริง ๆ แล้วโดนัตอะมันมีความน่ารัก มันมีความแบบเหมือน ซิมเพิล แต่ว่ามันสามารถเล่นอะไรได้หลายอย่าง เพราะว่าแต่ละที่ที่เราไปอะมันเหมือน
อืม
เอ่อ รสชาติหรือว่าสไตล์ของโดนัตแต่ละร้านก็คือแตกต่างกันไปเลย อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราก็เหมือนรู้สึกว่าที่กรุงเทพยังไม่ค่อยมีร้านที่มี shop โดนัตที่แบบนั่งทาน
อืม ๆ
จริงจังกับกาแฟ มีบรรยากาศ อะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาความสนุก ความ ครีเอต ที่จะทำโดนัตเนี่ยให้มันเหมือนแตกต่าง
อืม
คือจากที่โอ๊ตซึพูดอะครับ เวลาที่เราไปแต่ละประเทศอะครับ เขาก็จะมีสไตล์โดนัทที่ต่างกัน
อืม
รสชาติแต่ละพื้นที่ก็ต่างกัน อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เชฟของมันก็น่ารักดี อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งเราก็คุยกันไปคุยกันมา อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นโดนัทดีกว่า อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนที่ก่อนที่จะทำอะครับ โอ๊ตอะมีความรู้สึกว่าอยากจะทำร้านของเราให้เราแบบเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แบบเป็นขนมที่แบบ
อา ๆ ๆเข้าใจ
เรา เอ็น ตอนเนี้ยคือเราเก่งในเรื่องของโดนัทอะไรเงี้ยครับผม
อื อ ๆ ๆ
อยากจะพยายามทำให้เป็นแบบคนนึกถึงโดนัทก็จะนึกถึง Drop by Dough อะไรเงี้ยครับ
อา ๆ เข้าใจเฮ้ยซึ่งมันก็ดูเดินทางไปถึงจุดนั้นอยู่เนาะ
เป็นแบบนั้น
หมายถึงเข้าใจไอเดียที่บางคนอาจจะเปิดคาเฟ อา แค่อยากเปิดคาเฟ แล้วมันก็อาจจะใด ๆ นิดหนึ่งเราไม่ได้มี
ครับผม
specific product อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่ว่าพอเป็นโดนัตก็เราโฟกัสได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะ ว่าเป็นจุดนี้ดีค่ะ แล้วจูนว่าอันนี้เสริมอีกเรื่องหนึ่ง รู้สึกว่ารสชาติอะมันหาไม่ได้ด้วย ในในร้านอื่น
อืม
ๆเท่าที่ดู
ครับ
selection ของการ ครีเอตรสชาติโดนัตขึ้นมา
ใช่ คือคือคิดแบบ คือเพราะว่า ตอนที่จะออกโดนัทใช่ไหมครับ เราก็จะมีข้อจำกัด
อืม
เราไม่สามารถมีแบบ ยี่สิบสามสิบ รสได้อะครับ เราก็จะแบบเหมือนเอามา
อืม
list เลยนะครับว่าแบบ คือเราพยายามคิดรสชาติให้ตอบทุกความชอบของคนน่ะครับ หมายความว่าถ้าคนที่ชอบรสชาติที่เบา ๆ หน่อยก็อาจจะชอบคลาสสิกวานิลา
อืม
หรือคนที่ชอบเปรี้ยวก็อาจจะราสเบอร์รี่โรส หรือว่าเลมอนเมอแรง
อื
อะไรเงี้ยครับ
ม ๆ
หรือว่าแบบชอบช็อกโกแลตหน่อยก็จะเป็น Nutella คือเหมือนกับคิดอยู่ในใจ แล้วก็ตี type ของคนที่จะชอบออกมา อย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ลองแบบหย่อนลงไป อะไรเงี้ยครับ
อืม ดีค่ะนตาพี่โอ๊ตมันดูเป็นประกายมากเลย <laughs> เวลาเล่า
อืม <chuckles> ตั้งใจตั้งใจ <chuckles>
เออคือ เห็นแล้วแบบคุยด้วยแล้วรู้สึกว่า เออ เขาตั้งใจคิดรสจริง <laughs> อยาก อยากให้ทุกคนในกล้องได้เห็นด้วย อ่ะ ฟังถึงตอนนี้แล้วนะคะ คนที่ฟังอยู่อาจจะสนใจอยากจะเปิดคาเฟ่ตัวเองแล้วอยากให้พี่โอ๊ตแล้วพี่โอ๊ตสึช่วยแชร์หน่อยเป็น checklist ละกันจะได้ฟังแล้วก็ทำตามง่ายๆนะคะ สักห้าอย่างหรือกี่อย่างก็ได้ที่แบบก่อนที่เราเปิดคาเฟ่ตัวเองควรจะมี checklist เหล่านี้อะ
อืม โอ๊ตก่อนเลยก็ได้ครับ
อ้าว ก็อย่างแรกอะ โอ๊ตแค่รู้สึกว่าอาจจะต้องเตรียมเหมือนแบบเซตเป้าหมายแบบเหมือนเซตตัวเองก่อนน่ะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างสมมุติโอ๊ตโกสึมาทำใช่ไหมครับ โอ๊ตก็ลาออกจากงานมาเลย เพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากจะเปิดร้านแล้วให้มันไปถึงตรงไหนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอ๊ตว่ามันก็จะมีบางคนแหละที่ก็อยากจะทำควบคู่ไปกับงานหลักด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่ผิด
อืม
แต่ว่าก็แค่แบบเซตความรู้สึกตัวเองก่อน คือเวลาทำคาเฟ่ครับ มันจะมีสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตมากมาย อย่างสมมุติว่าแบบ
อืม
ความอดทนที่เราต้องมีกับตอน set up คือโอ๊ตกับโอ๊ตสึอะเครียดแบบที่สุด <chuckles> แล้วแบบเหมือนเถียงกันเยอะมาก แต่ว่าเถียงในทางที่ดีนะครับคือว่า
อืมอืม
เราต้องการให้มันดีแหละ แต่ว่าแต่ละคนก็จะมีทางเดินไปถึงจุดนั้นที่ต่างกันไง
อืมอืมอืม
มันก็จะแบบ ก็จะมีแบบ <tsk> มันก็หนักเหมือนกัน อะไรเงี้ยครับ
Clash กันบ้างในระหว่างหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ clash กันบ้างใช่มันก็จะต้องแบบอดทนมากๆ แล้วก็พอเปิดไปปุ๊บอะครับ มันก็จะมีหลายเรื่องเกิดขึ้นมี
อืม
ทีมของเราเอง พนักงาน มี feedback จากลูกค้า อะไรอย่างเงี้ย
อืมกระซิบว่าจริงค่ะ
เราก็
เรื่องคนเนี่ยยากที่สุดเลยค่ะ
ใช่คือเราอะ เราก็จะต้องเหมือนกับอดทน แล้วก็มีสติ อะไรอย่างเงี้ยครับบาง
อืม
feedback อะ มันก็มีในทางที่ดี แล้วก็มีทางไม่ดีเหมือนกัน อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าอาหารมันเป็นสิ่งที่แบบมัน subjective อะใช่แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน
อืม เออมันปัจเจกเออๆ
อะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบตั้งสติแล้วก็คิดก่อนที่จะตอบ หรืออะไรควรจะนิ่ง อะไรเงี้ยครับ ก็แบบโอ๊ตแค่รู้สึกว่าสำคัญที่สุดคือต้องเตรียมใจตัวเองไว้ก่อนเลยอันดับแรก
อืม อืม เห็นด้วยค่ะ
ครับ เพราะเหมือนแบบว่าแต่ละช่วง อย่างเช่น อย่างก่อนเปิดร้าน เงี้ยครับ มันก็จะอาจจะมีปัญหาเรื่องผู้รับเหมา อะไรหลาย ๆ อันนี้คือพูดจริงมากนะ
<laughs>
<chuckles>
เออ จริงๆที่พูดมาทุกอย่างเราเข้าใจมากเออ
คือเหมือนแบบ ใช่เหมือนแบบเป็นปัญหาผู้รับเหมา หรือว่าอันที่เราแบบ พอเรายังไม่เปิดร้าน เราอาจจะยัง ยังมองไม่เห็นว่าแบบ เฮ้ย คนจะมาหรือเปล่า มันมีปัญหาที่แบบความไม่มั่นใจด้วย แต่ว่าพอเราเปิดมาแล้วเนี่ย มันก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นอีก อย่างเช่น พนักงานที่มีปัญหา
อืม
เอ่อ ชีวิตส่วนตัวเขา หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าแม้แต่กระทั่งคอมเมนต์ของลูกค้า อะไรเงี้ย โอ๊ตก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วอะ การทำคาเฟอันหนึ่งอะ จากตอนแรกที่แบบคิดไว้ว่ามันจะง่ายมากสวยงาม
อื
อะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอทำจริง
มๆ
ๆ แล้วอะ คือมันก็ เครียดเหมือนกัน แล้วมันก็เหมือน เหมือนเหนื่อยแหละ แต่ว่าเราอะก็มีความสุขที่พอเหมือนเวลาลูกค้าเห็นแล้วกินไป อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีความสุข เราก็รู้สึกว่ามีความสุข
อืม ๆ เออ แต่เข้าใจมากเลยอะ จูนว่ามันเป็นการเริ่มต้นว่ายากแล้วเนาะ แต่ว่าการที่จะทำต่ออะเวลาเจอปัญหาแล้วไม่ไปแบบ
ใช่ครับ
โอ๊ย เลิกแล้วเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ
อืมใช่ครับ
เออยากกว่า อะ พอมาถึงตอนนี้แล้วอยากจะโยงถึงเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันนิดนึงค่ะ เพราะว่าทุกคนอาจจะเจอปัญหาคล้ายๆกัน นั่นก็คือสถานการณ์โควิดอะไรอย่างเงี้ย ที่น่าจะกระทบเนาะ คนก็ปรับตัวจากที่ขายหน้าร้านอย่างเดียวมามีออนไลน์ มีส่ง delivery บ้างอะไรเงี้ย ทาง Drop by Dough มีการปรับตัวยังไง หรือว่าแบบรับมือกับมันยังไงคะ
อืม
ในช่วงก่อนหน้าคราวที่แล้วอะครับ เหมือนเราอะอาจจะเป็นช่วงเปิดร้านพอดีธันวาคมของ
อืม
ของปี
ที่ ที่ผ่านมา
ที่ ไม่ใช่ที่ผ่านมาดิ ที่
ปีอ่าๆปี
ปีใช่ครับ
ใช่ครับปีที่แล้วครับ
ที่แล้วอ่า
ก็คือเหมือนเพิ่งเปิดร้านพอดีตอนธันวาคม แล้วมกราโควิดก็เริ่มมาแล้วครับใช่
เออ จริงด้วยแบบแป๊บเดียว
ใช่ครับ
ใช่คือเหมือนเรายัง
เอง
อาจจะยังไม่ได้ตั้งตัวแบบเหมือนขนาดที่จะเตรียมพร้อมอะไร แต่ว่ายังดีที่เราเหมือนออกแบบ packaging ดีไซน์กล่อง
อืม
มาสำหรับใส่โดนัตเป็นดิลิเวอรีแล้ว อย่างเงี้ยครับ
อืม
เรา แต่ว่าเรายังไม่ได้เอาเข้าแอปพลิเคชัน ใช่ พอเหมือนโควิดมา อย่างเงี้ย เราก็เลยต้องตื่นตัว
อืม
เราก็แบบเอาเข้าทุกแอปพลิเคชันในดิลิเวอรีเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ
อืม
เราก็ เพราะว่ามันต้องปิดร้าน ใช่ไหมครับ เราก็เลยต้องแบบเหมือนโพรโมตโดยการที่ถ่ายรูปกล่องลงเป็นแบบดิลิเวอรี
อืม
packaging ต่าง ๆ อะไรเงี้ยครับ เพื่อให้ลูกค้าเขา get idea ว่าแบบ เฮ้ย เรามีส่งนะ อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เหมือนสิ่งที่เราพย อันนี้สรุปจากโอ๊ตซึอีกทีนะครับ คือเหมือนสิ่งที่เราพยายามจะทำอะครับ คือมันอาจจะเริ่มมาจากที่ พรอดักต์ ของเราด้วย เงี้ยครับ คือเราก็ พรอดักต์ โฟกัสให้โดนัตของเรามันออกมาดีที่สุด อย่างเงี้ยครับ หน้าตามัน มันหน้าตาน่าทานที่สุด เงี้ยครับ
อืม
ทีเนี้ย เอ่อ ต่อมาครับในส่วนของ packaging อะ เราก็ มันจะ อาจจะไม่ใช่กล่องรุ่นที่ ที่เห็นทุกวันเนี้ยครับ แต่ว่าเราก็จะมีลายแบบนักวาดมาวาด
ค่ะ
ไรเงี้ยครับ คือ
อือ ๆ ๆ
เราตั้งใจจะให้กล่องอะครับเป็นกล่องที่แบบเหมือนผู้รับก็ดีใจที่ได้รับ แล้วผู้ให้ก็แฮปปีแบบเหมือนรู้สึก proud ที่ได้ให้ด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงครับ
อื อๆ ๆ
ดังนั้นพอโควิดมันมาปุ๊บอะ เราก็กระตุ้นความรู้สึกของลูกค้าด้วยการที่แบบก็โพรโมตเรื่องของกล่องเยอะขึ้น
อืม
แล้วก็เข้าทุกแอปพลิเคชัน ก่อนหน้านี้ไม่เข้าเลย พอแบบพอมันนั่งในร้าน
อืม ๆ ๆตั้งใจเปล่าคะ?
คือไม่ได้ตั้งใจ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ทัน เพราะว่าแบบเข้าแอปพลิเคชันมันก็จะมี
อาๆ ๆก็หน้าร้านมันก็วุ่นวายด้วยตัว
ใช่
ใช่ครับ
ของมันแล้วเออ
ใช่ครับแล้วก็พอสมมุติว่า พอมันตั้งในร้านไม่ได้ปุ๊บ เงี้ยครับ เราก็รีบปรับตัวเลย เงี้ยครับ ก็โพรโมตเรื่องของกล่องเยอะขึ้น
อืม
มีแบบเขียนการ์ดให้ได้ด้วยนะ ไรงี้ครับซึ่งน่าแปลกที่แบบคนสั่งเยอะมากเลยนะครับ
อือ ๆ
แบบส่งให้กันและกัน
อืม
เงี้ยครับ บางทีเขาสั่งกล่องเล็ก ๆ แล้วก็ให้เราเขียนการ์ดให้ อย่างเงี้ยครับ
เออ ๆ ๆเข้าใจ
ใช่ แล้วก็มีออก packaging ที่เป็นแบบขวดอะครับ สำหรับทานหลายวันได้มากขึ้นเงี้ยครับผม
อื
อืม
เฮ้ย มันเหมือนเป็นเรื่องในความ ในความเครียดในปัญหามันก็มีแง่งามของมันอยู่เนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
Drop by Dough ก็ดูใส่ใจในการทำ packaging อยู่แล้ว พอมันมีสถานการณ์ที่บังคับว่าเราต้อง delivery แล้วอะมันเลยเหมือนได้เป็นการแบบได้
ใช่ครับ
shine product ของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เราเห็นด้วยว่ากล่องน่ารักจริงๆนะคะ <laughs> สำหรับใครที่แบบยังอาจจะยังไม่เคยเห็นหรืออะไรเงี้ย ลอง search ดูหรือลองสั่งมาทานดูเลยจริงๆเมื่อเช้าจูนเพิ่งสั่งมา แล้วก็เมื่อกี้นั่งคุยกันก่อนอัดว่า
อืม
เฮ้ย เปิดกล่องมาแล้วรู้สึกว่ากระดาษรองอะสีก็ match กับตัวโดนัท รู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยนั่งคุยกับแฟนว่าเธอว่าเขาคิดมาเปล่าวะ <laughs> หรือเธอว่าแบบพนักงานเขาต้องแบบ match เองได้หรืออะไรอย่างเงี้ยวะอะไรอย่างเงี้ยสรุปเมื่อกี้ถามพี่โอทั้งสองก็บอกว่าใส่ detail มาจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วคือเหมือนก่อนหน้าที่น้องพนักงานจะมาจัดโดนัต อะไรเงี้ยครับเราก็มีการเทรนเบา
อืม
ๆ ว่าแบบ เฮ้ย คู่สีในการวางสีของโดนัตกับกระดาษของโดนัตน่ะ คู่สีมันจะเป็นแบบไหนได้บ้าง
แรงมา
หรือว่า หรือว่าเวลาแบบเปิด
ก
ลูกค้าเปิดกล่องมา อย่างเงี้ย
อืม
เราอะจะต้องวางจัดเรียงเหมือนแบบตำแหน่งของสี อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า ใช่
ชอบอ่ะ
คือเหมือนแบบว่าถ้าสีขาวอาจจะไม่อยู่ติดกัน อาจจะต้องอยู่แยกกัน
ใช่อยู่แยกกัน
ชอบมาก
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะ
เพราะเรารู้สึกว่า เหมือนเวลาเหมือนแบบลูกค้าเปิดมา อย่างเงี้ยครับ เขาจะต้องแฮปปีที่ ที่ได้เห็น
ที่ได้เห็น เงี้ยครับ
ใช่
คือก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีกระดาษรองสีเดียว แล้วเราก็รู้สึกว่าโดนัตบางสีอะครับมันไม่ขึ้นกับกระดาษรองสีเดียวใช่
อืม เออ <laughs>
เราก็เลย เฮ้ย มีอีกอันหนึ่งดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบเหมือนกับ ก็จริง ๆ อะมันไม่ได้เป็นการเทรนพนักงานขนาดนั้น แต่ว่าเราบอกเขาคร่าว
อืม
ๆว่า
ใช่
เราควรจะเลือกวางแบบนี้ให้มันสวยกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็จะขึ้นอยู่กับศิลปะของน้องแต่ละคนอีก
เออ
ใช่คือคือคือ
ทีหนึ่งด้วย <chuckles>
ๆ <laughs> ซึ่งมันยากเหมือนกันว่าหมายถึงแค่หาพนักงานที่ทำงานดีแล้วก็อยู่กับเรานานก็ไอ้นี่เรานะต้องหาคนที่มีเทสดีด้วย
แต่ว่าเชื่อไหมครับว่า หน้าที่ทั้งหมดของร้านอะถ้าสมมุติว่าอยู่ร้านเองอะครับ
อืม
โอ๊ตจะชอบจัดโดนัตลงกล่องมากที่สุด
ค่ะ
มันสนุกที่สุดจริง
<laughs>
ๆ นะครับ คือว่าแบบมันก็จะมีกล่อง หนึ่ง ชิ้น สี่ ชิ้น หก ชิ้น ใช่ไหม แล้วเวลาออร์เดอร์มายาว
เออๆ
ๆ ครับเราจะได้คิดก่อนว่าแบบ
เออ
แต่กล่องนี้เราจะจัดยังไง
ฉันจะแมทสียังไงด
ใช่คือมันสนุกมาก
ี มันคือองค์ประกอบศิลปะอย่างนั้นเลยใช่เปล่า
สนุกมากครับจริง
อันนี้คือได้มาจาก
ๆ
skill ตอนทำเพจอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นคนชอบ curate อะไรอย่างเงี้ยแบบแต่งรูปหรือแบบ
ใช่
ก็
ด้วย
นิดนึงเนาะ
ด้วย
ด้วยครับ
มันเหมือนเป็น sense ของแบบสไตล์บางอย่างที่พอเรา shift มาทำธุรกิจอื่นก็ตามแต่เราก็ไม่อยากทิ้งมันไปอ่ะเออเหมือนติดตัวไปแล้วชอบมากค่ะเพราะนี่ก็เป็นโรคจิตเหมือนกันเวลาเราเห็นของแบบก็ต้องสวยๆงามๆมีเนาะอ่ะหลังจาก Drop by Dough ทำ Delivery แล้วอะค่ะพี่โอทั้งสองมีคำแนะนำยังไงไหมสำหรับคนที่กำลังจะทำร้านขนมออนไลน์ที่เน้นส่ง Delivery ค่ะเพราะว่าจูนมั่นใจว่ามันก็ต่างจากเปิดหน้าร้านเลยแหละมันมี detail พวกอย่างที่บอก packaging เอยหรือการเข้าแอปพลิเคชันที่มั่นใจว่าวุ่นวายแน่นอนหรือว่าเหตุผลเอยหรือ detail อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่มันน่าปวดหัวตามมา
จริงๆสำหรับโอ๊ตอะครับโอ๊ตอยากจะให้โฟกัสไปที่ของที่จะขายก่อน
อืม
ที่เป็นอันดับหนึ่งคือสำคัญที่สุดอะครับเพราะว่าเวลาที่เราขายในในปัจจุบันเนี้ยครับสมมุตินะครับคราวที่แล้วทุกคนทำบราวนี่หมด
ค่ะ อืม
ใช่ไหมทำยังไงให้บราวนี่ของเรามันแตกต่างจากคนอื่นได้จะรสชาติหรือเปล่าจะ shape หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับใช่คือเหมือนอยากสร้างความแตกต่างก่อนให้คนแบบอาจจะอยากเริ่มมาสนใจเพราะเห็นว่าเราแตกต่างอะไรเงี้ยครับโอ๊ตว่าสำคัญ
อาๆ อืม อืม
แล้วก็เรื่องที่ตามมาก็จะเป็นเรื่องของแบบ packaging ที่แบบเราจะคือมันต้องไม่ได้สวยอย่างเดียวครับแต่มันต้อง protect ขนมของเราให้ไปถึงลูกค้าแล้วมันยังสวยอยู่หรือมันยังคุณภาพมันยังดีอยู่อะไรเงี้ยครับอันเนี้ยก็สำคัญอืม
อืม อืม ค่ะ อืม
เหมือน
มีอะไรไหม
เหมือนโดย โดยรวมโอ๊ตรู้สึกว่า product ก็ต้องดี แล้วก็ต้องมีจุดเด่น เพื่อที่จะทำให้คนเขานึกถึงเรา อะไรเงี้ยครับ แล้วด้วยยิ่งช่วงที่โควิดเงี้ย มีแต่ความเครียด ความแบบกังวลใจ อะไรเงี้ยครับ อยากจะให้
อืม
เอ่อ ของที่เราจะขายเนี่ย อาจจะต้องเป็นสิ่งที่คนเห็นแล้วแบบมีความสุข หรือว่าส่งไปให้กำลังใจกันได้ อะไรเงี้ยครับ โอ๊ตว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เหมือนในช่วงเนี้ย
อืม
ทุกคนที่ได้รับของหรือว่าซื้อของไปอะก็จะมีความสุข
เออ ๆ เป็น detail ที่ดีเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้มองจุดนี้ขนาดนั้น แต่เห็นด้วยเพราะว่าพอมันเป็นออนไลน์อะค่ะ อันนี้แบบบอกคนฟังแล้วรู้สึกเหมือนกันว่าอะไรมันง่ายไปหมดอะ เวลาจะ search แบบ อย่างเมื่อกี้แบบ search บราวนี่มันขึ้นมาเป็นแบบสิบ สิบร้านอะไรอย่างเงี้ย มัน เพราะฉะนั้น branding มันสำคัญเนาะ ทำไงให้เรา stand out ทำไงให้คนที่สั่งเราไปแล้วแบบ happy อยากจะสั่งอีกครั้งอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้มีคำถามอะไรเพิ่มไหมคะ จากทีมห้องส่งไม่มีเนาะเอาละค่ะ วันนี้ก็ได้คุยกับพี่โอ๊ตแล้วก็พี่โอ๊ตสึกันไปแล้วนะคะ ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย พี่เขามี passion ในการทำจริงๆ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าตัวเองอ่ะอยากแล้วแหละ ไอ้ความอยากมัน มันเป็นความฝันอยากเปิดคาเฟ่ อยากเปิดร้านขนมออนไลน์อยู่แล้วนะคะ ทำเลย อันนี้เป็น step แรก ฟัง Podcast นี้แล้วต้องเริ่มทำครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญอยากจะโน้ตทิ้งท้ายเอาไว้ก็คือ เวลาเจอปัญหา ซึ่งมันต้องเจออยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามอย่างที่พี่โอ๊ตบอกเมื่อกี้นะคะ ต้องไปต่อ อย่าไปแบบเจอปัญหาสะดุดปุ๊บแล้วหยุดเลยอะไรเงี้ย เราจะได้พาแบรนด์ของเรา พา พาร้านของเราไปถึงฝั่งฝันของเราได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โอ๊ตแล้วก็
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
พี่โอ๊ตสึมากเลยั
ครับ
บ
นะคะ ที่มาคุยกับจูนวันนี้ แล้วก็คุยกันถึงการเปิดคาเฟ่ เปิดร้านขนมออนไลน์เนาะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time กันได้ใหม่ค่ะ Podcast ที่จะช่วยให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริงได้ เพราะทุกปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ก็ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ วันนี้จูนแล้วก็พี่โอ๊ตทั้งสองไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สำหรับคนที่ชอบฟัง Podcast ทาง YouTube ฝากกด subscribe ช่อง The Standard Podcast พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเตือนเวลามี episode ใหม่ๆด้วยนะคะ ติดตามฟัง New Year New You My First Time Podcast ที่จะทำให้ปณิธานปีใหม่ของคุณเป็นจริง เพราะปณิธานปีใหม่จะสำเร็จได้ต้องเริ่มจากการมีครั้งแรกค่ะ